การพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนป้อมนคราชสวาทยานนท์ เราสร้างอนาคตที่ดีกว่า We Create a Better Future โรงเรียนป้อมนคราชสวาทยานนท์ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ประเภทสหศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งหกแปด หมู่ สาม ตำบลปากคลองบางปลากด อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ไร่ แปดสิบสาม ตารางวา เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสาม คน สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียน เป็นชุมชนขนาดใหญ่ ที่มีประชากรรวมตัวกันหนาแน่น เนื่องจากเป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดใหญ่จำนวนมาก ประกอบกับชุมชนเดิมเป็นชุมชนประมงชายฝั่ง มีการเพาะเลี้ยงกุ้งหอยปูและปลาจำนวนมาก มีประชากรประมาณ เก้าพันหกสิบเอ็ด คน อาชีพหลักของชุมชนคือประมง ประกอบธุรกิจส่วนตัว และรับจ้างภาคอุตสาหกรรม ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ การดำเนินงานที่เป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ด้านการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนป้อมนคราชสวาทยานนท์ ดำเนินการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ตามกลยุทธ์ที่ สี่ สร้างและต่อยอดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ และความสามารถในการแข่งขัน โรงเรียนดำเนินการส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ สำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษ และมีความสนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรม โดยเปิดรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ประเภทความสามารถพิเศษ ด้านดนตรี ศิลปะ นาฏศิลป์ และกีฬา จัดกิจกรรมชุมนุมให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ ส่งเสริมและพัฒนาความสามารถพิเศษ ด้านดนตรี ศิลปะ นาฏศิลป์ และกีฬา โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ และกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ดำเนินการฝึกซ้อมนักเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าร่วมกิจกรรม จัดให้มีการเข้าร่วมกิจกรรม และร่วมแสดงในงานประเพณีของท้องถิ่นและชุมชน การประกวด การแข่งขันภายในสถานศึกษาในโอกาสต่างๆ และส่งนักเรียนเข้าร่วมการประกวดแข่งขันภายนอกสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จากการบริหารจัดการด้านการจัดการเรียนรู้ และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถในด้านต่างๆ นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม และได้รับรางวัลดังนี้ ผลการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ การแข่งขันเขียนภาพไทยประเพณี ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทเดี่ยวขิมเจ็ดหย่อง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทเดี่ยวระนาดเอก ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ผลการแข่งขันกีฬา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดสมุทรปราการ ประเภทกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญเงิน การแข่งขันกีฬานักเรียนประจำจังหวัดและอำเภอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรปราการ กีฬาวอลเลย์บอลประเภททีมหญิง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ รอบคัดเลือกระดับภาคหนึ่ง ชลบุรีเกม กีฬาฟุตซอลทีมหญิง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ กีฬาหมากรุกไทยประเภทคู่ชาย ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันกีฬาประจำจังหวัดและอำเภอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรปราการ ชิงชนะเลิศจังหวัด กีฬาเซปักตะกร้อหญิงรุ่นไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันนักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด กีฬาวอลเลย์บอลประเภททีมหญิง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬานักเรียนประจำจังหวัดและอำเภอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรปราการ กีฬาฟุตซอลหญิงรุ่นอายุ สิบแปด ปี ได้รับรางวัลชนะเลิศ